เอาค่ะพี่น้อง อันงวดนี้เป็นอีหยัง ผู้ใดก็มีแต่เอา อันเซียนใดก็มีแต่ว่าบวกเลขผิดแท้ คันว่าเซียนเพชรเมืองจันทน์ก็ได้เปลี่ยน ลืมบวกคงที่ เพิ่นว่าซั่นเด้ เอาเซียนจ่อยก็มาอีกแล้วพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นว่าเพิ่นผิดชุดเงินล้าน เลขล่างคือสิบ่ผิดดอกคือ เอา พี่น้องเอฟซีเพิ่นก็เบิ่งนำหลายละเด้ แต่ว่าเพิ่นย้านพี่น้องเอฟซีไปเสียเงิน เพิ่นก็เลยฟ้าวมาแก้ว่าซั่นเพิ่นว่า
ฮัลโหล
มันเป็นจังไดก็พ่อ
เปลี่ยนชุดใหม่ ชุดเงินล้านเหมือนเดิมแหละ แต่ว่าเปลี่ยนเลข ตัวเลขใหม่
อ๋อ อ้าว พ่อ เดี๋ยว เดี๋ยว เซียนจ่อยสุราษฎร์วิ่งบนชุดเงินล้าน
ครับ แม่นก่อนหวยออกครับ ก็ผม
เอาตัวไหนออกพ่อ
ไม่ เดี๋ยว ไอ้ว่าแม่นก่อนหวยออกก็ผมมาว่า
เออ เฮาต้องเปลี่ยนตัวก่อนหวยออก
ครับ มันโตโต้ ถ้าว่าแม่นหลังหวยออกแล้วไม่จ่าย ผมก็ให้ได้หกตัว
เออ เดี๋ยวแต่ว่าเลขล่างนี่คงที่แม่นบ่
ล่างคงที่โตเหมือนเดิม ล่างโตเหมือนเดิมครับ
อ๋อ 10 ล่าง 8 มาล้านเปอร์เซ็นต์ เกินล้านเปอร์เซ็นต์นี่เหมือนเดิม
นี่ก็เกินว่าล้านอีก จุดอันนี้ที่ให้เนี่ย
อ๋อ เอา บัดนี้เปลี่ยนชุดเงินล้านนี่เปลี่ยนตัวใด
ครับ เดี๋ยวผมบอกให้ครับ ชุดเงินล้านเหมือนเดิม
ฮะ
ชุดเงิน เขียนชุดเงินล้านเหมือนเดิมครับ
เอ้า จะเปลี่ยนตัวไหนล่ะ
เดี๋ยวไอ้เขียนยังอ่ะ
ยังแล้วจะเปลี่ยน นี่มันเป็นใบเก่าเนาะ
ครับ ครับ
ตอนนี้เป็นใบเก่าจะเปลี่ยนกี่ตัว
ไอ้ 79 ครับ
ตัดตัวไหนออก สมมุติว่าตอนนี้เซียนจ่อยลงไปมี 18 19 28 29
ตัด 1 กับ 2 ออก
อ๋อ
ที่บอกให้นี่ที่บอกอ่ะ
ตัด 1 กับ 2 ออกแล้วจัดสี่คู่เหมือนเดิมใช่ไหม
ครับ สี่คู่เหมือนเดิม
สรุปแล้ว 18 19 28 29 นี่ไม่เอาจักตัวเนาะ
ครับ
โอเค นี่เด้อพี่น้อง เพิ่นเปลี่ยนตั้งแต่ชุดเงินล้าน
ชุดเงินล้านเหมือนเดิม แต่ว่าเปลี่ยนเฮครับ ชุดนี้เปลี่ยนเฮ
อ้าว โอเค จับตัวใหม่เลย
79 ครับ
79
70
70
89
89
80
80
เน้นหนักๆ 80 ครับ
อ๋อ
เปรียบเฮ้เปรียบตับมือเลยสูตรนี้รับรอง
แต่ว่า 1 กับ 2 นี่หลักสิบมันผิดเนาะ
ครับ
เปลี่ยนแค่สี่ตัวเหมือนเดิม
ครับ เปลี่ยนได้ตังค์สูตรเนี้ย ได้ตังค์แล้วครับ ที่ว่าแตกอีกสูตรเนี้ย ไม่รู้ว่าไหนแหละ แต่ว่าต้องมีเอ็น
เมื่อวานนี้อ่ะ เซียนเพชรเมืองจันทร์ก็ผิด อ้าว ทำไมรอบนี้มีเซียนผิดบ่อยจัง
ก็ไม่แล้วก็ไม่แล้วผิดด้วย <laughs> บางที่ก็เล่ผิดเล่เกี้ยนหน่อย ซึ่งงานมันไม่ได้เล่
ใช่ เพราะว่าสูตรคำนวณเราบางครั้งเราก็บวกตัวเลขหรือว่าลืมคงที่
ครับ ไม่ ผมเขียนไว้แล้วเลย แต่ผมไปเอาหน้าอื่นเสีย
ไม่เป็นไรครับพ่อ ไม่เป็นไร
ครับ เนี่ยจุเนี่ยโต้ครับ
เพราะว่าเปลี่ยนแค่ตัวเลขเหมือนเดิม แต่ชุดเป็นชุดเงินล้านเหมือนเดิม
ครับ
ชุด
ครับ ก็
ชุด 81 อ๋อ เดี๋ยวแม่ครัวเขียนใหม่เนาะ มันไม่สวยเนาะ
ครับ ครับ
เดี๋ยวแม่ครัวเขียนใหม่ มค
มีถูกอีกอะเนี่ย
69
มีเลยถูกบนน่ะ ก็ผมไม่ลงล่างครับ บนอย่างเดียว
ค่ะ
พอผมแม่นเลย ถ้าบนเป็นบน ล่างเป็นล่าง ก็ผมไม่ คำว่าลงล่างไม่มี ก็ผมอายแล้วอะ
ค่ะ
เดี๋ยวโตตาวันอย่างเดียว
เซียนจ่อยสุราษฎร์ ชุดเงินล้านเนาะ
ครับ ชุดเงินล้านเหมือนเดิม
ชุดบนเงินล้าน
แต่ต้องมีเอ็นสี่คู่เนี่ย อย่างเดียว
79
แต่ล่างนู้นโตแล้วเนี่ย
70 89
เนี่ย 80
80
เน้นหนักๆ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เน้นหนักๆ ไปที่ 80
เกินล้าน
เกินล้านเปอร์เซ็นต์
ล้าน
ทีนี้มา 10 ล่าง 10 ล่างก็เอาที่เลขเดิมเนาะ
ครับ เลขเดิมมาเขียนใหม่เลยก็ได้ครับ
เออ เขียนใหม่เลยทั้งหมด เพราะว่าหน้านั้นมันไม่สวยแล้ว
ครับ เอาเขียนล่างใหม่ก็ได้โตเลย
มาล้านเปอร์เซ็นต์
ครับ 8 บน 8 ล่างวันเนี้ย
อ๋อ ใช่บ่เซียนจ่อย
ครับ 8 บน 8 ล่างอีก วันนี้ก็ไม่ติด 8 ติดไอ้บนล่างไม่โต ก็ 8 บน 8 ล่างวันเนี้ย เหมือนที่ว่าผมบอกว่า 5 บน 5 ล่าง มาทาง 5 บน 5 ล่างอ่ะ
เออ ใช่
ผมบอกว่าวันนี้ 8 บน 8 ล่างครับ ถ้าซื้อไม่ 8 ไม่โต เบอร์
เซียนจ่อยบอกว่า 5 บน 5 ล่างก็จริงๆ เนาะ เซียนจ่อยเนาะ เออ
มั่นใจ
มั่นใจเกินล้านเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้ใบนี้บ่เอาเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่า
ครับ
เซียนจ่อยเปลี่ยนตัวเลข แต่ว่าก็บ่เปลี่ยนหลายตัวดอก เปลี่ยนแต่สี่คู่ แต่ว่าแม่ครัวเขียนใหม่ เพราะว่ามันเป็นหน้าที่บ่สวย ก็เลยมาเอาใหม่เด้อพี่น้องเด้อ ตัวเลขก็บ่หนีเก่า เอา ขอโทษพี่น้อง โอ้ย มือก็ไปถืกจังได ตัวเลขก็บ่หนีเก่า แต่ว่าเปลี่ยนตั้งแต่ชุดบนเงินล้านเนาะ เซียนจ่อยเนาะ
ครับ
เปลี่ยนแต่ชุดบนเงินล้าน จัดชุดบนเงินล้านคือ 79 70 89 80 เน้นหนักๆ ที่ 80 เนาะ เซียนจ่อยเนาะ
ครับ
อ่ะ พี่น้อง แคปหน้าจอกันไว้พิจารณากันเบิ่ง แต่ว่าตัวเลข 10 ล่างมาล้านเปอร์เซ็นต์ เกินล้านเปอร์เซ็นต์เนี่ยคือตัวเดียวคือ 8 คือเก่า จับคู่มี 84 85 86 68 88 89 80 เน้นหนักๆ ที่ 86 เนาะ เซียนจ่อยเนาะ โอเคค่ะ เซียนจ่อย
ครับ ครับ ถูกอีกครับ บนถูกอีก
โอเคค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ครับ ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ
พี่น้อง เซียนจ่อยเพิ่นขอเปลี่ยนชุดบนเงินล้านเฉยๆ แต่ว่าตัวเลขข้างล่างเนี่ยเหมือนเดิมเด้อ เพิ่นว่ารอบนี้ให้วิ่งบน วิ่งล่างวิ่งบนน่ะคือ 8 ตัวเดียว เอางวดที่ผ่านมาเพิ่นก็บอกได้ว่า วิ่งบน วิ่งล่าง 5 มาตัวเดียวกัน แม่นความเล่าอีหลีเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะ แคปหน้าจอกันไว้พิจารณากันเบิ่ง สำหรับตัวเลขแนวทางของเซียนจ่อยสุราษฎร์ พ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะสนองพี่น้อง สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ